สวัสดีครับผมไอซินยูนะครับไอซินยู โอเควันนี้ผมก็จะมาให้จุดมุ่งหมายทั้งหมดของการมีชีวิตก็คือการเติบโตนะครับ โรเบิร์ตคอลลินนักปราชญ์คนสำคัญของชาวอเมริกานะครับนี่ก็เป็นหนังสือนะครับ อยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับเป็นไงครับสวยไหมครับ นี่ รอบๆ ก็ออกมาถ่ายนอกสถานที่นะครับวันนี้ คุณจะต้อง มีจุดมุ่งหมายในชีวิตนะครับจุดมุ่งหมายที่สำคัญหลักๆก็คือการเติบโตนะครับ มนุษย์จะต้องเติบโตนะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เขาเรียกว่าเติบโตเพื่อที่จะเรียนรู้ข้อสำคัญต่างๆ แล้วก็ มนุษย์เรานะครับ อายรถขับผ่าน <laughs> เกิดตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ คุณจะต้องเติบโตนะครับ มนุษย์ จะไม่หยุดพัฒนานะครับจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยถ้ามนุษย์หยุดเติบโตเมื่อไหร่มนุษย์ก็จะตายนะครับ โอ้แดดเข้าตานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ